คนที่เงียบหายไปเขาจะติดต่อมาไหม เอาละวันนี้นะคะเป็น topic หัวข้อเด็ดโดนใจนะคะสำหรับลูกๆนะคะที่ตอนนี้เนี่ยอึดอัดมากเลยกับคนที่คุยอยู่หรือกับแฟนนะคะบางคู่บางคนนะคะมีประเด็นการทะเลาะกันนะคะแล้วอยากจะรู้ว่า แฟนหรือคนคุยของลูกเนี่ยจะติดต่อกลับมาไหมเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาเปลี่ยนไปเงียบๆนะคะมามาไปไปมามานิ่งๆหายหายเงียบๆแล้วก็โผล่มานะคะบางคู่บางคนอาจจะแบบมีประเด็นอาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้นะคะอ่ะเรามาดูกันเลยก็เป็นคลิป random นะคะลูกๆนะเป็นการทำนายด้วยไพ่โดยภาพรวมนะคะลูกๆใครที่อยากดูดวงส่วนตัวทักมาเลยวันนี้เหลือคิวว่างแค่2คิวนะคะลูกๆนะ แล้วก็แม่รับดูดวงวันต่อวันนะคะคิวดูดวงได้วันพรุ่งนี้วันพุธที่8นะคะลูกๆวันนี้เหลือแค่2คิวสุดท้ายแล้วนะใครอยากดูดวงก็ทักกันเข้ามา กดลิงก์ได้ที่หน้าไบโอนะคะลูกๆนะ อ่ะมาดูกันซิว่าเป็นยังไงเขาจะติดต่อกลับมาไหมล่ะ โอ้โหลูกๆแค่2ใบแรกก็พอแล้วป่ะ โอ้โห ติดต่อกลับมาสิคะลูกดูสิตอนนี้วันนี้นะคะ energy ของผู้ชายบ้างานขึ้นมาอีกแล้วคือรู้สึกว่าใบนี้เนี่ยจะ popular มากเลยนะคะชายล่าฝันเนี่ยคือขึ้นมาแทบจะทุกคลิปเลยแล้วก็ไพ่ของความซื่อสัตย์รักเดียวจริงจังจริงใจก็ขึ้นมาแทบจะทุกคลิปเลยนะคะเป็นไพ่ใบที่แบบป๊อปมากนะคะเป็นพลังงานที่ดีนะคะลูกๆกลับมาไอ้ที่เขานิ่งเงียบเขาไปทำงานเขาไปตามหาความสำเร็จเห็นไหมเขาหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่หันหลังให้กับลูกๆอย่างเดียวหันหลังให้กับทุกสิ่งคือประมาณว่าขอโฟกัสที่เป้าหมายฉันจะรอนะคะรับรางวัลแห่งความสำเร็จคือไม่อยากแบบหันมาแล้วคือกลัวคอเคล็ดประมาณนั้นนะคะลูกๆแล้วยังไงต่อติดต่อกลับมาไหมโอ้โห ถ้าเขาพร้อมเขาติดต่อมาแน่นอนนะคะลูกๆนะ ใบนี้โผล่ทำไมโผล่ทำไมเนี่ยใบเนี้ยอย่าล้างคืออะไร สับสนแม่ขอสับ นะคะนั้นแม่ขอสับไพ่ถ้าสับสน คือถ้าเขานะคะเมื่อกี้นะคะมันมีไพ่สับสนใต้สำรับนั้นแม่ขอสับไพ่อธิบายต่อเลยนะคะแม่ไม่เอานะคะถ้าไพ่สับสนขึ้นมาแม่ไม่สับสนกับไพ่ด้วยนะคะ โอ้โหไพ่เนื้อคู่ขึ้นมา โอ้โหขอบอกเลยนะคะลูกๆนี่มันเป็นพลังงานเอจี้เนื้อคู่ลูกๆกับเขาเป็นเนื้อคู่รอเขานะคะบางคู่บางคนเคยทะเลาะเลิกกันไปแล้วแต่กลับมาเดี๋ยวกลับมาฟันธง